สวัสดีค่ะจ้ามื้อนี้ก็จะมาเฮ็ดส้มหมูจ้านี่ หมูก็สับไว้จ้านี่หมูกิโลหนึ่งจ้านี่ เทียมหัวใหญ่สามหัวจ้านี่ อันนี้ก็หนังหมูหั่นไว้เรียบร้อยจ้า ก็สิมาใส่เกลือก่อนจ้านี่จักหน่อยซอสหนึ่งนี่ล่ะจ้า ขยำก่อนจ้า นี่ก็รสดีจ้ะรสดีจักหน่อยจ้ะ กระเทียมจ้ะ นี่ก็ข้าวสวยคือข้าวมะลิห้าวนี่ล่ะจ้ะ บ่มีข้าวเหนียวก็ใส่ข้าวเจ้านี่ล่ะจ้ะนี่ล้างน้ำก่อน จ้ะนี่ก็สิใส่ผงนัว จักหน่อยจ้ะ บีบน้อยๆเกลือใส่อีก หนังหมูสเบกจรูเด้อจ้ะนี่ หนังหมูหรือภาพยนตร์หมูละจ้ะนี่ พริก นะคะก็ห่อใส่จ้ะ จ้ะนี่ก็สิบรรจุถุงจ้ะ ถุงคือตลาดนี่แหละจ้ะ จ้ะเคยจูจรูไอ้บางโอนมือเด้อนี่จ้ะ เฮ็ดกินจะคองก็เอาบอกเอฟเอฟนี่แหละจ้ะ จังสิอิ่ม จ้ะเอาหนังยางหัดไว้จ้ะ น้ำนั้นเราจะแก่ใส่ใบตองจ้ะเอาไปปิ้งจ้ะ จ้ะนี่ เฮ็ดส้มหมูนี่ก็ให้พี่น้องเบิ่งส่ำนี้ล่ะจ้ะ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตาม ครัวบ้านโนนแน่เด้อจ้าสวัสดีค่ะ